ค่าของตัวเองในฐานะโค้ชชีวิต เนื่องจากว่าเขาหมดตัวและก็ไร้ค่านะครับ เขาจึงวางแผนให้เธอต้องพึ่งพาเขา เพื่อที่จะได้เอาเปรียบชีวิตของเธอต่อ และจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ทะเลาะกันอย่างหนักนะครับโฮปก็ได้ไปหยิบไม้เบสบอลฟาดหัวเขาและฟาดจมูกเขาจนหัก แต่เธอก็ตระหนักได้นะครับว่าทำเช่นนี้เนี่ยไม่ได้เป็นผลดีกับเธอ เพราะว่าเธอบุกมาโจมตีเขาที่บ้านของเขาเองโฮปจึงกลับมาที่บ้านนะครับ แต่งหน้าเตรียมตัวต้อนรับกับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของเธอ ไม่นานหลังจากนั้นนะครับตำรวจก็เคาะประตูบ้านของเธอ และเธอก็ยอมให้ตำรวจจับเธอโดยดี เธอก็ยิ้มให้กับกล้องถ่ายรูปนะฮะ และก็แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ว่าจอร์แดนอยู่เบื้องหลังเรื่องราวนี้ทั้งหมด และเธอก็บอกว่าจอร์แดนคอยคุกคามชีวิตของเธอตลอดหลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ภาพก็ตัดกลับมาที่จอร์แดนครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเขากำลังหลบหนี แต่ในที่สุดเขาก็ถูกตำรวจจับกุมด้วยเช่นกัน และฉากก็ตัดกลับมาในไม่กี่วันต่อมานะครับ เราเห็นว่าเอนเจอร์เนี่ยก็กลับมาในสตูดิโอของเขาแล้ว และก็เผยให้เห็นนะครับว่าเขารอดชีวิตจากการโจมตีครั้งนี้มาได้ เขาถูกล้อมรอบไปด้วยนักข่าวที่อยากจะทราบเรื่องราวจากฝั่งของเขาบ้างนะครับ แต่เอนเจอร์เนี่ยปฏิเสธที่จะพูดอะไร ตัดกลับมาที่สตูดิโอของรายการดังนะครับ มีชายที่บุกรุกไปบ้านของโฮปก่อนหน้านี้เนี่ยก็ได้ไปพบกับเบรดซึ่งเป็นพิธีกรสตูดิโอ และชายคนนี้ก็เปิดเผยให้กับเบรดฟังว่าบันทึกนั้นเนี่ยได้ถูกลบไปแล้ว มันก็เลยทำให้เราเข้าใจนะครับว่าชายคนนี้เนี่ยไปที่บ้านของโฮปเพื่อที่จะไปค้นหาไฟล์บันทึกเสียงนั้นนั่นเอง และตอนท้ายของภาพยนตร์นะครับ เราก็จะเห็นว่าโฮปเนี่ยกลายมาเป็นเรื่องที่ผู้คนพูดถึงอีกครั้งหนึ่งโฮปก็ได้สร้างตัวเองขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ และผลิตภัณฑ์ดูแลผิวของเธอเนี่ยเริ่มที่จะขายหมดอย่างรวดเร็ว และในที่สุดรายการโฆษณาของเธอก็ได้ถูกออกอากาศสักที และตอนนี้เธอก็ได้ขนานนามชื่อของเธอว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านดูแลผิวหน้าขั้นเทพ และภาพยนตร์ก็ได้จบลงตรงนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ